เอาละครับคุณผู้ชมครับต่อมเผือกทำงานนะครับ เมื่อล่าสุดนะฮะทางคุณหนุ่มกรรชัยนะ ได้โพสต์นะ เป็นคำฟ้องนะหน้าคำฟ้องเป็นคดีอาญาแล้วก็เรียกค่าเสียหายนะ ในทางกฎหมายเรียกว่าคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญานะ โดยมีแคปชั่นว่าร้องไห้คร่ำครวญว่าโดนรังแกนะครับ แต่ว่าโชว์ความสถุนเรียกเสียงแบบเลวๆนะ ใช้วิธีด่าคนอื่นโดยไร้ซึ่งความจริงทุกวันนะฮะ แช่งได้แม้กระทั่งเด็กนะครับ มีบางคนบอกว่าช่างมันเถอะนะฮะ แต่คุณหนุ่มกรรชัยบอกว่าไม่ใช่กับกูครับ เพราะสำหรับกูด่าฟรีไม่มีในโลกนะ ด่าอีกก็ฟ้องอีกนะ อันนี้เป็นแฮชแท็กนะ กี่กรรมก็รอนับกันนะครับ แล้วก็แฮชแท็กพรุ่งนี้เริ่มนะฮะ คาดว่าเดี๋ยวจะน่าจะเดี๋ยวดำเนินการนะ เพราะว่าแบงค์ตัววันที่เอาไว้นะฮะ แต่ว่าจะไปฟ้องเดือนตุลานะ โจทย์เนี่ยก็คือนายกรรชัยกำเนิดพลอยนะ ส่วนว่าจำเลยเนี่ยยังไม่รู้เป็นใครนะ แต่ว่ามีรูปด้วงสาคูนะ แปะเอาไว้นะ เมื่อวันก่อนก็โพสต์รูปด้วงสาคูนะ ใครก็หลายคนชาวโซเชียลก็ตีความกันไปต่างๆนานานะ ว่าหมายถึงใครกันแน่นะ คนที่จะเข้าข่ายใช่เน็ตไอดอลประตูน้ำหรือเปล่านะ ที่หมายถึงด้วงสาคูนะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรียกค่าเสียหายนะ 5 ล้านบาทนะครับ ตอมเผือกก็ทำงานทันทีเลยนะครับ หลังจากโพสต์ไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ โอ้โห คอมเมนต์ถล่มทลายเลยนะ แชร์ไปเกือบหมื่นนะ คอมเมนต์ปาก็ไปหลายหมื่นแล้วนะ นะฮะ แล้วทีนี้คุณผู้ชมครับคิดว่าด้วงสาคูหมายถึงใครนะ เดี๋ยวก็น่าจะเปิดเผยกันเร็วๆนี้นะ ชาวเน็ตชาวโซเชียลก็คิดว่าน่าจะหมายถึงทางคุณลีน่าจังนะ ลีน่าจังจันจานะ คุณแม่ลีน่าของเรานะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นวรรคตอนหรือประโยคตอนใดนะครับ ที่มีการพูดถึงหรือหมิ่นประมาททางใส่ความคุณหนุ่มกรรชัยนะ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยนะครับ ต้องมีการพูดใส่ความด้วยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าข้อความวรรคตอนใดนะครับ ที่ทางคุณหนุ่มกรรชัยอ้างนะฮะ ว่า คุณ ด้วงสาคูเนี่ยนะฮะที่คาดหมายว่าน่าจะเป็นคุณลีน่าจัง หรืออาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะ ที่เป็นการใส่ความนะ มันต้องบรรยายไปในฟ้องอะครับว่า ใส่ความคำไหนที่เป็นการใส่ความนะ แล้วไอการใส่ความตัวนั้นเนี่ยทำให้นะ ผู้ที่ถูกใส่ความนะเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังนะครับ ได้รับความเสียหายนะ พูดง่ายๆนะฮะ ต้องมีข้อความแล้วได้รับความเสียหายนะครับ แล้ว ใส่ความเนี่ยต้องใส่ความต่อบุคคลที่3ด้วยนะครับ ถ้าลงในโซเชียลมีเดียเนี่ย ถือว่าเป็นการใส่ความนะหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะโทษเนี่ยจะจำคุก2 ปีปรับ 200,000 นะครับ อันเนี้ยต่อ1คำพูดนะต่อ1กรรมนะส่วนกี่กรรมก็บวก คูณเพิ่มเข้าไปนะทีนี้แล้วเนี่ยมีในส่วนของการเรียกค่าเสียหายทางแพ่งด้วยนะครับเรียกมา5 ล้านถ้าหากว่าฟ้องเองฟ้องคดีอาญาแล้วมีค่าเสียหายที่จะเรียกร้องด้วยเนี่ยต้องวางค่าธรรมเนียมศาล200% นะฟ้อง1 ล้านวาง 20,000 อันนี้ฟ้อง5 ล้านคุณหนุ่มกรรชัยยอมวางค่าธรรมเนียมศาล 100,000 บาทนะครับส่วนค่าทนายเนี่ยไม่รู้นะเห็นไหมว่ามีราคาที่ต้องจ่ายก็จริงคำพูดที่มีราคาที่ต้องจ่ายแต่คนฟ้องก็ต้องจ่ายค่าทนายจ่ายค่าธรรมเนียมศาลเหมือนกันนะผมมักจะบอกอย่างนี้ครับว่าเวลา โดนด่าเนี่ย ลองทนดูนะลองทนดูเพราะว่า ไปแจ้งความหรือไปฟ้องเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายนะแต่ถ้าทนไม่ได้นะปล่อยวางไม่ได้ทนายเจก็รับฟ้องนะครับเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะฮะว่า คุณด้วงสาคูเนี่ยนะครับนะจะออกมาตอบโต้อย่างไรนะฮะแล้วคุณด้วงสาคูเนี่ยจะหมายถึงใครแล้วคุณหนุ่มกรรชัยจะฟ้องกี่กรรมอะไรยังไงผลทางคดีเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าสงสัยประการใดนะฮะก็คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะครับโดนฟ้องมาทนายเจไม่รับผิดชอบนะจ๊ะนะถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ